ไหนบอกมีผัวเท่ากับสวย แล้วดูสภาพสิเนี่ย
ก็เพิ่งตื่นแล้วจะเอายังไง
เพิ่งตื่นหรือว่าลอยมากับน้ำแล้วเพิ่งฟื้น
ขึ้นอืดแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอะทำไม
ฉันหิวข้าวไปทำข้าวให้กินเดี๋ยวนี้
ไปสั่งเอาก็ได้ แก๊ปเกิบก็มี
เมียจ๋าได้โปรดเถอะนะฉันฉันหิวข้าวฉันอยากกินข้าวฝีมือเมียฉันไม่อยากเปลี่ยนเมียใหม่ที่ทำกับข้าวเก่ง
แล้วมึงมีอะไรให้กินล่ะข้าวสวยกูยังไม่ได้หุงเลย
ฉันอยากกินหมูทอดทำให้หน่อยนะ
หมูทอดพระบิดาไหมล่ะ
ไม่เอาอยากกินหมูทอด MadamPam
อ่ะเดี๋ยวกูคิดสูตรใหม่ให้จัดไปห้ามบ่นแล้วกัน
ไม่บ่น
โอ้โหซูชิซูชิจะเอาอะไรล่ะลูกฉันจะมีเวลาไปสวยได้ไงมีลูกกวนตัวแล้วมีผัวยังกวนใจอีกให้ไปทำกับข้าว สงสารกูบ้างไหม
ไม่
อะไรหัวล้ออะไร
ชุดอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ฮะก็ชุดปัจจัยผัวไง เป็นผู้หญิงจะต้องเป็นได้ทั้งกะหรี่โสเภณีและทุกอย่างให้เธอแล้วเธอจะได้ไม่ต้องออกไปข้างนอกศาลายาดองจะได้ไม่ต้องไป
ได้โปรด ได้โปรด ได้โปรดอย่าเป็นโสเพณีเลยฉันไม่อยากจ่ายตังค์
อ้าว ให้ฟรียังไม่มีคนเอาเลยนี่ต้องจ่ายตังค์หรอนี่ชุดแต่งตัวให้ซะขนาดนี้แม่หญิงลีแต่งตัวขนาดนี้เนี่ยเขายังผัวรักผัวหลงนี่กูนี่ผัวไม่หลงเลยเหรอ
หิวข้าวแล้วต้องดูฝีมือปลายจวักว่าจะอร่อยไหม
กินได้ก็กินกินไม่ได้กูว่าทอดปลาเค็มแม่หญิงลีกินแล้วกัน
โอ้ไปเร็ว
<laughs> ไป
ลูกพ่อหิวแล้ว
สนซะที่ไหนล่ะ สำหรับเมนูวันนี้ก็คือหมูปลาร้านั่นเองคุณวิทย์
ฮะ
ดูนี่ให้ดี
อะไรจ๊ะ
นี่อะไรคะ
แครอท เธอจะสื่ออะไรฉันไม่เข้าใจ
เรื่องของมึง
<laughs>
<laughs> นอกใจกูละมึงตุย
ไม่ดีเลยอ่ะ
ทำไม
ถ้าผู้ชายอ่ะนอกใจโดนหั่นอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วถ้าผู้หญิงนอกใจล่ะทำยังไงอ่ะไม่มีอะไรให้หั่น
เอารถไฟลอดเลยไหม ทำไม MadamPam ถึงทำหมูทอดใส่ปลาร้าด้วยเพราะว่าอะไรคะรสชาติความนัวความแซ่บเนี่ยมันต้องมีอยู่จริงนี่เลยค่ะกิมจูค่ะน้ำพริกปลาร้านะคะแล้วก็กิมจูน้ำพริกหมูแซ่บนะคะมีสามรสชาตินะคะปังไม่ไหวกิมจูปลาร้าหมูสับผัดนะคะกินกับข้าวก็ได้กินกับอะไรก็ได้แล้วแต่มึงนะคะแต่แต่กินกับผัวเพื่อนไม่ดีนะคะเดี๋ยวเราจะเอานี้เนี่ยผสมไปในหมูทอดของเราด้วยเพื่อเพิ่มความอร่อยและความแซ่บความนัวนะคะผัวจะไม่ได้หายไปไหนอย่างแน่นอนค่ะเราจะใช้หมูที่สะอาดถูกหลักอนามัยนะคะแม้แต่จะแพงไปหน่อยก็ตาม นะคะ หมูสับซึ่งสับมาแล้วนั่นเองนะคะ มือเราถามว่าสะอาดไหมมันก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่อะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ถุงมือเอาแล้วกันนะคะ เอาห่อเดียวหรือสองห่อดีคะห่อเดียวจะมีปัญญาแดกให้หมดไหมคะ
ห่อเดียวจ้ะเพราะกินกันแค่สองคนเอง
โดยวัตถุดิบของเราเนี่ยเราจะใส่ผักไปด้วยนะคะ เพราะว่าคุณวิชญ์เนี่ยไม่ค่อยทานผักสดเท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับ
เราเลยใส่ผักไปนะคะ กิมจูตำนานแซ่บจริงๆสามารถทานได้เลยนะคะรสแซ่บรสอร่อยสามารถกินได้เลยไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ ถูกหลักอนามัยและที่สำคัญค่ะทำแบบ homemade ด้วยนะคะ เน้นความเป็นบ้านๆเราจะใส่น้ำพริกผัดหมูสับกับปลาร้าสับผสมกัน ก็คือสีขาวกับสีแดงนะคะ เพราะว่าเผ็ดมากนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็เผ็ดอีกก็แหละ แต่เราไม่ค่อยกินเผ็ดกันไง เราก็เลยแบบว่าดูนะคะ ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์ด้วยซานแพ็คมาสองอันเลยนะคะ
ไหนเขาไหนดมซิเป็นไงรสชาติ
หืมเหมือนน้ำพริกเผาเลย
<laughs> ก็มันก็มันสูตรน้ำพริก
<laughs> อ่านี่ หุยอันนี้หอม
อืม
อันนี้คือหอมแบบว่าเป็น โอ้ยรสชาติมันดีอะ
ยังไม่ทันกินเลยบอกรสชาติดีแค่ดม
ดมผ่านจมูกก็รู้ถึงรูกี <laughs> ซึ่งปลาร้าสับเนี่ยไม่ได้มารับมาจากมาของพระบิดานะคะ เป็นอีกตำนานหนึ่งนะคะ ตำนานพระบิดาพักก่อน <laughs> กิมจูของกิมจูนะคะอ่ะเราจะใส่ไปหนึ่งช้อนพูนๆเลย หืมน่ากินมากรสชาติดี อร่อย หอมนะคะ ตะไคร้แบบว่าความแซ่บเนาะอ่ะแล้วก็ใส่อันนี้ผสมไปด้วย
แล้วถ้าเธอใส่ปลาร้าสับลงไปในหมูปั้นทอดเนี่ยมันจะปั้นแล้วทอดแล้วมันจะเป็นก้อนเหรอ
ก็เรื่องของมันช่างหัวมันอีกทีหนึ่ง <laughs> เพราะว่าเขาทอดมาแล้ว นี่สามารถทานได้เลย อันนี้คือแบบว่าเป็นน้ำพริกเลยนะคะ ใส่พริกไทยเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ
อืมฉันจะตั้งชื่อรายการนี้ว่า
ว่า
ครัวยถากรรม
<laughs> ก็คือทำกันตามยถากรรมนะคะ อันนี้ผงรากผักชีนะคะ ผงกระเทียม
อืมปลาร้าสับเธอกินก่อนปรุงและอร่อยใช่ไหม
อร่อย อร่อยมากคุณเลิศ
ไหนลองชิมหมูดิบก่อนปรุงซิว่าอร่อยไหม
เดี๋ยวเราชิมแน่นอนอ่ะ
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวเป็นโรคหูดับจริงนี่เรื่องจริงกรมอนามัยบอกว่าถ้าเกิดกินหมูต้องกินสุกเท่านั้นห้ามกินดิบ
แต่อันนี้เขาสุกแล้ว กิมจูตำนานแซ่บที่ใครก็ยอมรับ นี่เขาบอกน้ำพริก อันนี้น้ำพริกหมูสับ อร่อยว่ะ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวนะ ง่ายๆเลยนะคะ รสชาติคือดีมาก ใครจะทานกับไข่เจียวก็ได้ทานกับผักสดก็ได้นะคะ แล้วแต่อยากเลยนะคะ ไม่สะใจ จะใช้มือก็น่าเกลียดไง เห็นบนหัวไหม
อะไรจ๊ะ
แมงวัน
<laughs>
เขาเรียกว่าเครื่องประดับผม จริงๆอยากหาเป็นรูปแมงวัน แต่แมงวันไม่มี ก็เลยใช้อันนี้แทน แพมชอบอันนี้นะคะ กิมจูตำนานแซ่บตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นสูตรเผ็ดแต่ไม่เผ็ดมากนะคะ อันนี้แกงปลาร้าค่ะ แกงปลาร้าก็อร่อยอร่อยนะคะ ไปเจอใน Facebook สไลด์สไลด์ แต่เขาบอกว่า Shopee เนี่ยเขามีโปรโมชั่นถูกกว่าเขาไม่รู้นะ เออไปตามหากันเอาเองนะคะ ให้เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะอันนี้เนี่ยเป็น homemade ค่ะทำสดใหม่ทุกวันนะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าแค่คลุกยังไม่ทันทอดเลยหอมแล้วอ่ะ
อ่ะแดกหมูดิบสิจะได้หูดับ
เออ
<laughs> เมื่อกี้บอกกูว่าไง
เออมันหอมจริงนะ
ห้ามแดกหมูดิบ
มันหอมกลิ่นน้ำพริกกับกลิ่นปลาร้าสับมากอ่ะ
น้องนอนไม่หลับหัวใจมันกระซับกระซ่ายถ้านอนก็คือไฟไหม้นะคะ <laughs> ถ้าใครชอบแบบกรอบๆเนี่ยก็ปั้นเป็นก้อนเล็ก
เดี๋ยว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 
ๆอะไร
กำลังจะทอดใช่ไหม
เออ
อ่ะทอดได้เลยฉันไม่กลัวน้ำมันกระเด็นหรอกอ่ะทอดเลย
งั้นเดี๋ยวกูไปใส่ชุดกันฝนกันกระเด็นก่อนไหม
<laughs>
ใส่ไป นี่
โอ้แม่บ้านแม่ผีเรือน
วันนี้รับบทแม่ผีเรือนค่ะชุดจากร้านแมรี่นะคะ
ถ้าเธอเป็นผีจริงฉันรู้ได้เลยนะว่าตายเพราะอะไร
เพราะอะไร
เสื้อบาดตัวตาย
ชุดออกจะสวยนะน้องนะ
<laughs> คมมาก
บาดกีแล้วเป็นแผลเนี่ยแสบพอเวลาทอดเนี่ยมันก็จะหอมมากเดี๋ยวข้างบ้านเนี่ยต้องมาถามกูแน่เลยว่าทำอะไร เหม็นทั่วบ้านทั่วเมือง <laughs> ถ้าใครนะคะเป็นคนรักสุขภาพเนี่ยสายรักสุขภาพอยากแดกของทอดแบบว่าไม่มันเนี่ยให้ไปใส่เครื่องหม้ออบลมร้อนเพื่อเอาน้ำมันออกอีกทีนึงหอมมากอันนี้คือ confirm เลยนะคะถ้าใครเป็นโควิดจะไม่ได้กลิ่นนะคะ เอาแช่ตู้เย็นไว้อย่ามาหันมาดูข้างในตู้เย็นล็อกอีสัตว์
ทำไม
อย่านะมึงอย่า อย่ามาถ่ายนะมึงเลือกดูแล้วกันระหว่างหมูกับกูใครจะแซ่บกว่ากัน
ฉันรู้แล้วว่าทำไมวันนี้เธอแต่งชุดสีแดง
ทำไมอ่ะ
เธอได้รับสปอนเซอร์จากกระทะใช่ไหมเนี่ยสีเดียวกับกระทะเลย
กระทะทองแดงแย่งผัวชาวบ้านละหนึ่งสงสัยจะหั่นผักใหญ่ไปหน่อย หลุดเป็นชิ้นๆหมดแล้ว
<laughs> ไม่แล้ว
ก็อยากให้กูทำให้กินกูก็ทำให้กินแล้วบ่นทำไม
<laughs>
ไม่ก็คือไม่
ฉันอยากกินหมูทอดไม่ได้อยากกินหมูทอดติดกระทะ
มันไม่ได้ติดกระทะติดน้ำลายกูเต็มเลยเนี่ยแต่งทำไปทำมาเนี่ยน้ำลายเต็มกระทะมาแล้วเนี่ย
ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยว่าแค่ใส่กิมจูตำนานแซ่บปลาร้าสับก็ดูหอมน่ากินมากกันเนี่ย
ดู ความหอม
ไหน โอ้โห
แน่ถึงมันจะดูไม่น่ากินก็เถอะรีบถ่ายเหอะจะไหม้แล้ว
<laughs>
<laughs> ก่อนที่มันจะไหม้ไปมากกว่านี้นะคะเราก็เอาไปใส่หม้ออบลมร้อนแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดกค่ะอย่าเรื่องมากอ่ะเข้าหม้ออบลมร้อนไปเลยค่ะ
แล้ว
บิดแล้วก็รอ
แล้วไม่เบาความร้อนเดี๋ยวมันไหม้
ช่างแม่งมาดิ อ่ะ
<laughs> เธอปรับความร้อนสูงสุดเลยเนี่ย
ก็ยืนเฝ้าดิ
มันไหม้เองจะต้องเบาไฟ
ก็กูทอดยังไม่สุกเลย
<laughs> อะไรเนี่ยยังไม่เสร็จอีกเหรอหิวข้าวจะตายอยู่แล้วนะเนี่ย
อีสัตว์เผื่อไม่อร่อย
<laughs>
จะได้ดูดีสวยๆอร่อยไม่อร่อยค่อยว่ากันขายสวยไม่ขายขำจะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวค่อยมาดูกันแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไปทอดปลาเค็มแม่หญิงลีกิน <laughs>
ไม่เคยกินมาก่อนเลยอ่ะปลาร้าเนี่ย
อ่ะ หมูปลาร้าหมูปลาร้านะจ๊ะหรือว่าจะเอาตุ๊กแกทอดแบบเอ่อขนเพชรไหม
เอ๊ะ ทำไมหอมอ่ะ
เอาก็หอมสิอร่อย
ปกติฉันจินตนาการว่าปลาร้าจะต้องมีกลิ่นแรงไงอันนี้แบบหอมแบบเครื่องเทศสมุนไพรมากอ่ะ
อ้าวก็ใช่สิเขาใส่แต่สมุนไพรปลาร้ามีนิดเดียว <laughs> จะทานกับผักก็ได้นะคะ แพมแนะนำว่านี่เพื่อสุขภาพ กิมจู สูตรเด็ดของความอร่อยนะคะ มีขายนะคะ ช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาจะผลิตเนี่ยเป็น homemade นะคะ ตามออเดอร์
ครับดูนี่สิครับ
เพราะอะไร กลัวขายไม่หมด
<laughs> ดูนี่สิหูไดไอขึ้นเต็มเลยน้ำแข็งแห้งใช่ไหมเนี่ย
อื ม น้ำแข็งแห้งจัดร้อน
ไหนขอลองชิมหน่อยนะ
อร่อยอะหอมมากอืมรสมากเลยนะคะ อันนี้ที่แพมกินเนี่ยคือน้ำพริกหมูสับนะคะ
อืม
ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นปลาร้าสับผัด อืม
อืม
เป็นไง
อร่อยอร่อยมากเป็นหมูทอดแบบมีกลิ่นเครื่องเทศด้วยอ่ะ
กิมจูเขาอร่อยอยู่แล้วไง แต่เราไม่กินเผ็ดมาก เราก็จะสามารถกินได้ เพราะอะไรเราใส่หมูทอดไปแล้วก็มากินกันนะคะ
ใช่ แต่ถามว่าถามว่าเผ็ดไหมสำหรับคนไม่กินเผ็ดอย่างผมกับแพมมาถือว่าเผ็ดแต่ถ้าเป็นคนกินเผ็ดจะบอกว่านี่เด็กมากเลยครับ
ไม่มีสูตรเผ็ดแบบว่าโคตรเผ็ดด้วย สูตรโคตรเผ็ดเนี่ยจะเป็นกระปุกนี้ค่ะ แกงปลาร้าสูตรเผ็ดมากนะคะ
อร่อยมากอ่ะ
กินกับผักสดก็อร่อย กินกับผัวก็อร่อยนะถ้าไม่อร่อยเนี่ยผัวก็จะพาไปทิ้งนะคะ
ผิดกับที่จินตนาการไว้เลยครับโอ้จินตนาการไว้ว่าปลาร้าเนี่ยรสชาติมันจะต้องแรงกลิ่นมันจะต้องแรงใช่ไหมแต่ว่าพอกินนี่ปุ๊บมันกลมกล่อมมาก
ทำไมอ่ะ อืม ใช่เพราะกลิ่นตัวฉันกลบหมด
<laughs> อร่อย
และถ้าใครนะคะอยากจะลองทานนี่ค่ะ น้ำพริกปลาร้ากิมจูนะคะ แล้วก็น้ำพริกหมูผัดของกิมจูทั้งสามรสชาตินี้นะคะ ไปตามหากันได้เลยค่ะ เดี๋ยว MadamPam จะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้ แล้วก็คุณสามารถ adapt ไปทำได้หลายอย่างมาก มีขายในไลน์
มี Shopee มีไลน์มี
อ่า
Facebook ครับ
อ่านะคะ ทั้งสามรสชาตินี้อร่อยปังไม่ไหวนะคะ พิมพ์คำว่ากิมจูไปเลยค่ะใน Google นะคะ ถ้าไม่โง่ หมูทอดพระมารดา
อืม
เป็นไงปังไหมปังไหม
อืม ให้ห้าดาว
น่าเป็นไงล่ะ ให้ผัวไปกินในบ้านแต่ว่าติดใจ
อืมอร่อยมาก
นะงงนะ